มารีวิวพัดลมพกพาจาก GOOJODOQ กัน มีคนถามเข้ามาเยอะมากเพราะราคาเขาหลักร้อยเอง เดี๋ยวเรามาดูสเปคกัน เจ้าตัวนี้เป็นพัดลมพกพาที่มีความแรง ร้อย ระดับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ สองถึงสิบ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความแรงที่ใช้ เวลาเปิดดันสวิตช์ด้านหลังตัวพัดลมก็จะเปิดทันที เลขแรกคือเปอร์เซ็นต์แบต อันนี้แบต แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นหน้าจอถึงจะเปลี่ยนเป็นระดับความแรง โดยเจ้าตัวนี้เราจะปรับความแรงได้ สอง แบบ คือกดแล้วปล่อย ความแรงจะเพิ่มขึ้นทีละ ยี่สิบ เป็น step ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วก็ ร้อย ส่วนแบบที่ สอง คือการกดค้างก็จะขึ้นไปทีละ หนึ่ง วิ่งไปเรื่อยๆจนถึงร้อยต้องการหยุดที่ระดับไหนก็แค่ปล่อย อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมความแรงเองทั้งหมด แต่ส่วนตัวผมชอบแบบทีละ ยี่สิบ มากกว่า เพราะว่ามันทำให้เราเปิดใช้งานได้ไวกว่า เวลาปิดก็แค่เลื่อนสวิตช์ลง เดี๋ยวมาดูความแรงบนไม้ขนไก่กัน อันนี้จะเป็นระดับ หนึ่ง ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เต็มแม็กหนึ่งร้อย เรื่องเสียงเนี่ยถ้าเลย ห้าสิบ ขึ้นไปจะค่อนข้างดังพอสมควร ส่วนลมที่ได้ถือว่ากว้างเย็นสบายเลย สำหรับผมระดับ ยี่สิบ หรือ สี่สิบ เพียงพอแล้ว ได้ลมเย็นได้ลมกว้างแล้วก็แบตจะได้หมดช้าลง ด้วยค่าตัวหลักร้อยกับสเปคนี้ส่วนตัวผมถือว่าผ่าน